มีคนสงสัยครับเลยต้องจัดให้สำหรับคลิปนี้ระหว่าง mini แอลอีดี ตัวท็อปกับ oled ตัวเริ่มต้น เลือกตัวไหนดีถ้าท่านสงสัยอย่างนี้หรืออยากรู้สักครู่มาเจอกันครับ ครับสวัสดีครับผม pek นครนะครับเจ้าของช่องนี้ pek นคร พี อี เค นอหนูคอควายรอเรือนะครับเราถึงเจ้าของเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงครับอ่าอันนี้เป็นความตั้งใจจริงๆของผมอยู่แล้วก็เมื่อวานนี้เองมีน้องคนหนึ่งโทรมาคุยก็เป็นประเด็นนี้เหมือนกันนะครับคือพี่ระหว่างตัว mini แอลอีดี นะครับที่เป็นตัวท็อปเลยนะครับ กับตัวของ oled ตัวเริ่มต้น ถ้างบประมาณมันไม่ได้ต่างกันเยอะเนี่ยเลือกตัวไหนดีเดี๋ยววันนี้ผมฟันธงให้นะครับและตัวของ mini led ที่ผมยกเอามาในเคสนี้ก็คือตัวของ Samsung QN เก้าสิบ เอ นะครับตัวรุ่นท็อปของเขาเลยนะครับมี เก้าสิบห้าไหมไม่แน่ใจแต่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วนะครับ QN เก้าสิบ เอ นะครับ มาปะทะกับซึ่งเป็นตัวของเทคโนโลยี mini led นะครับตัวเป็น Neo นะครับ Neo คิว แอล อี ดี ของตัว Samsung และตัวของ lg ตัวซีรีส์ใหม่สุดที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาในปีนี้เป็นปีแรกนะครับคือตัวของ oled Series A1 นะครับ ซีรีส์ A ซีรีส์ A เพราะแต่ก่อนก็จะมีตั้งแต่ B C ไปนะครับแล้วก็ไป G สองตัวนี้ผมมาดูแล้ว และเรื่องของราคานะครับเอาเรื่องของราคาก่อนราคานี่ผมก็งงกับราคาไทยมากเลยคือราคาในอเมริกานะครับตัวของ QN เก้าสิบ เอ เขาจะอยู่ที่ราคาเราดูกันที่ขนาดหกสิบห้านะครับสองพันเก้าสิบเจ็ด นี้ใน Amazon นะครับ สองพันเก้าสิบเจ็ด เหรียญในขณะที่ตัวของ แอล จี a1 หกสิบห้า นิ้วอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก คือ ในอเมริกา แอล จี ถูกกว่า มองกลับมายังประเทศไทยเรานะครับ ผมสำรวจในตัวของ Shopee ผมก็เจ็บเบ็ดหัวเลยนะเจ็บแถวภาคใต้ใต้เรียกเจ็บเบ็ดหัวเลยอะไรของ แอล จี วะหรือว่าอะไรของ Samsung ก็ไม่รู้คือมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายก็ไม่รู้ที่ทำราคาแบบแปลกๆเพราะในตัวของ คิว เอ็น หกสิบห้า QN เก้าสิบ เอ ที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะครับ รวมค่าส่งแล้ว หกหมื่นห้าร้อย บางร้านนะครับผมผมผมเอาข้อมูลมาจากบางร้านที่ดูเห็นว่าราคาถูกสุดแล้ว รวม ค่าส่งแล้วนะครับ หกหมื่นห้าร้อย ขณะที่ตัวของ แอล จี หกสิบห้า a1 เอ่อ หกหมื่นเก้าพัน นะ หกหมื่นเก้าพัน ท่านผู้ชมโอ้ผมก็เอ้าแล้วทำไมมันถึงได้ต่างกันก็นั้นเรื่องเรื่องของราคาท่านลองไปเปรียบเทียบกันเองแล้วกันทีนี้เรามาดูเรื่องของ ผลการรีวิวของเขานะครับที่จะเอามาเป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบ ผลการรีวิวจาก Rthings นะครับคะแนนของเขาคะแนนของ QN เก้าสิบ เอ นะครับ QN เก้าสิบ เอ อยู่ที่ แปดจุดหก คะแนนรวมนะครับ ตัวของ A1 อยู่ที่ แปดจุดห้า ความแตกต่างกันของคู่นี้เลยคือชนิดของหน้าจอนะครับ ตัวของ Samsung เป็นใช้ panel เป็น แอล อี ดี นะครับ และใช้ backlight เป็น mini led ขอย้ำนะครับ panel ยังเป็น แอล อี ดี นะครับเทคโนโลยีของสีก็เป็น quantum dot ของเขานั่นแหละครับ แต่ตัวของ backlight เขาเปลี่ยนมาใช้ตัวของ mini led ทำให้เพิ่มความสว่างมากยิ่งขึ้นไปจากตัวของ คิว แอล อี ดี ปกติของเขาของ Samsung ที่เป็นแต่แต่ก่อนที่เป็นตระกูล QLED นะครับ ส่วนตัวของ lg นะครับ ตัวชนิดของจอของเขานะครับเป็น OLED นะครับ แล้วก็ subtype เขาก็จะเอาตัว subtype ของเขาเป็น ดับเบิลยู อาร์ จี บี ส่วนของ Samsung subtype ของจอก็ก็จะเป็น วี เอ นะครับ ก็จะมีผลเรื่องของความดำสนิทนั่นแหละครับถ้าผมจำไม่ผิดรุ่นรองจากนี้ subtype จะเป็น ไอ พี เอส นะครับ ในตัวมินิตัวตระกูล QN ของ Samsung นะครับ subtype จะเป็น ไอ พี เอส ซึ่งจะทำให้เรื่องของความดำนะครับ เรื่องของ contrast ก็จะด้อยกว่าตัวของ OLED อย่างไม่ต้องเทียบอย่างนะครับโพสได้เลยอย่างไม่ต้องเทียบ แต่ถ้าเป็นตัวของ วี เอ ยังพอเทียบกันได้ สิ่งที่แตกต่างกันหลักๆก็ครับ เอช ดี อาร์ Brightness ความสว่างในการดูของทีวีธรรมดานะครับ Samsung อยู่ที่ เก้าจุดสี่ นะครับ ตัวของ แอล จี a1 นะครับอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง อ่า นี่คือสิ่งที่ Samsung เหนือกว่า แต่ในส่วนของ Contrast Samsung แปดจุดห้า แอล จี สิบ เต็มครับ ตัวของ OLED สิบ เต็มอยู่แล้วนะเรื่องของ Contrast Local Dimming Samsung แปด นะครับ ส่วนของ แอล จี สิบ นะครับ เพราะทุกจุดคือจุดกำเนิดแสงนะครับ มันกำเนิดแสงได้เองนะครับ ตัว OLED ส่วนของมุมมองนะครับ Samsung เจ็ด ตัวของ แอล จี เก้าจุดสี่ นะครับ ก็คือด้วยการที่เป็น วี เอ มุมมองมันก็จะแคบนะครับ แต่ส่วนของ อ่า แอล จี เขาก็มุมมองกว้างนะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันหลักๆนะครับ ถ้าดูในภาพรวมนะครับ ตัวของการดูหนังนะครับ Samsung แปดจุดห้า แอล จี เก้าจุดสาม ตัวของการดูรายการทีวีโชว์ Samsung แปดจุดหก แอล จี แปด นะครับ คือเขียวทั้งกระดานทั้งคู่เลยนะครับนะ การดูสปอร์ต การดูกีฬาแต่โทษกีฬา Samsung แปดจุดห้า แอล จี แปด นะครับ คะแนนสูงกว่า เจ็ดจุดห้า ก็คือเขียวนะครับ วิดีโอเกม Samsung แปดจุดแปด แอล จี แปดจุดเจ็ด เอช ดี อาร์ Movie นะครับ แปดจุดหก เท่ากัน เอช ดี อาร์ Gaming Samsung แปดจุดแปด แอล จี แปดจุดห้า และการใช้เป็นจอคอม Samsung แปดจุดแปด และ แอล จี แปดจุดห้า นี่คือคะแนนของเขา ทีนี้ มา เข้าที่บทสรุปว่า เอ๊ะ แล้วดูจากคะแนนอย่างนี้มันแยกความแตกต่างอะไร สิ่งที่เขาแตกต่างกันอีกนอกจากการเป็น แอล อี ดี กับ โอ แอล อี ดี แล้วนะครับ ตัวของ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวของ QN เก้าสิบ เอ นะครับเดี๋ยวผมขอดูข้อมูลให้ชัวร์ก่อน จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้ว เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้วนะครับ จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้ว และดังนั้นเขาก็จะ รองรับตัวของ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ในขณะที่ตัว A1 นะครับ เป็น oled รุ่นเดียวนะครับ ที่รองรับแค่ โฟร์ เค ทับหกสิบ เพราะเขาไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง Samsung เย เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ ก็คือมี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง มาให้ หนึ่ง ช่อง ซึ่งมันก็ดี แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ในอีกประเด็นหนึ่ง คืออย่างนี้ครับ การที่ Samsung มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้ว และรองรับ โฟร์ เค ทับหนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นทำให้ ถ้าท่าน จะเล่นเกมด้วย นะครับ ถ้าท่านจะเล่นเกมด้วย Samsung เป็นตัวเลือกที่ดีกว่า เพราะเขามี โฟร์ เค ทับหนึ่งร้อยยี่สิบ มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้ว นะครับ เพียงแต่ขอบอกไว้ไว้ก่อนนะครับ ใครที่จะเลือก Samsung นะครับ ท่านเล่นเกมก็จริงแต่ท่านต้องบอกกับตนเองนะครับว่าท่านจะเป็นคอเกมคอนโซลแค่ค่ายเดียวนะครับ หรือเล่นแค่อุปกรณ์เดียว ไม่ว่าจะเป็น พี เอส ไฟว์ Xbox Series X นะครับ หรือท่านจะใช้คอมพิวเตอร์นะครับที่มีตัวของ อ่า NVIDIA นะครับ อาร์ ที สามสิบ Series นะครับ อ่า ตัวของ NVIDIA อาร์ ที สามสิบ Series ของเขานะครับ ที่จะปล่อยตัวของ โฟร์ เค ทับหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้นะครับ ทีนี้ แต่ที่ว่ามีแต่เพราะว่าเพียงแต่ Samsung เขาให้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้หนึ่งช่อง และที่สำคัญช่องที่เขาให้นะครับ ช่องที่เขาให้ อ่ามันจะ ไม่ใช่ช่อง อี เอ อาร์ ซี นะครับ คือ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ของเขานะครับ จะเป็นช่องที่ไม่ใช่ช่องมี เอ อาร์ ซี หมายความว่าเขาจะรับ Input เท่านั้น ท่านผู้ชมเขาจะรับ Input เท่านั้น ท่านมีสิทธิ์ต่อเขาตรงเข้าที่ tv หรือถึงแม้ท่านจะมี เอ วี อาร์ ที่ปล่อย โฟร์ เค ทับหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้นะครับ แต่ด้วยการที่ tv รุ่นนี้รับตัวของ เอ อาร์ ซี ผ่านตัวของที่เป็นแค่ อี เอ อาร์ ซี ไม่ใช่ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นการจะอัพตัวของ โฟร์ เค ทับหนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปผ่าน เอ วี อาร์ ท่านจะทำไม่ได้นะครับ ท่านจะทำได้แค่ ต่อเขาบนผ่านพอร์ต in บน tv หรือถ้าท่านต่อกับ เอ วี อาร์ นะครับ ท่านมีสิทธิ์ทำได้อย่างเดียวนะครับ ก็คือท่านก็ต้องโยกตัวของ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ท่านต่อกับช่อง เอ อาร์ ซี ไปต่อกับช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ของเขา ท่าน สะดวกที่จะขยับอย่างนั้นอยู่ตลอดหรือเปล่าล่ะครับ พอจะเล่นเกมก็ก็ลองชั่งใจดูนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นตัวของฝั่ง a1 บ้าง ฝั่ง a1 เหมาะกับใคร ฝั่ง a1 เนื่องจากเขาด้อยกว่าตัวของ Samsung รุ่นนี้ที่เรื่องของความสว่างนะครับ เรื่องความสว่างเพราะพอเป็น mini led และความสว่างมันก็สูงขึ้นมากว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะอ่าเขาเรียกว่าถ้าไป ดูในห้องที่มีแสงสว่างแล้วต้องขับหน้าจอเร่งหน้าจอให้มันสว่างสู้กับความสว่างของห้องนั้นเช่นห้องรับแขกถ้าห้องรับแขกท่านไม่สามารถปิดไฟได้อะไรประมาณนี้ไม่สามารถคุมแสงได้ ตัวของเขาจะไม่เหมาะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใช้ในห้อง home theater ที่ท่านคุมแสงสว่างได้ นะครับ และ ท่านคือคอหนังเพียวๆอย่างผมนะครับ ดูหนังอย่างเดียวนะครับ ท่านเลือก a1 ได้ เพราะ contrast สิบ เต็มนะครับ Local Dimming สิบ เต็มนะครับ มุมมองกว้างนะครับ สีดำดำสนิทจริงนะครับนะครับ เพราะว่านี่คือเทคโนโลยี OLED เราไม่จำเป็นต้องไป อาศัยเรื่องของความสว่างในการสู้กับตัวของแสงจากภายนอกนะครับ ส่วนของ เอช ดี อาร์ เขาก็อยู่ในเกณฑ์ดี อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าจะว่าไม่ดีก็ลองดูคะแนน เอช ดี อาร์ Movie แล้วกันนะครับ อ่าผมย้ำอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวใครจะมาอ้างว่า เอ๊ะ ก็ความสว่างสู้ไม่ได้ เอช ดี อาร์ Movie ผลการ test ของ Rthing แปดจุดหก เท่านะครับ เอช ดี อาร์ Gaming แปดจุดแปด กับ แปดจุดห้า ก็ได้กว่านิดนึงแค่นั้นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ ตัวของ a1 ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราเป็นคอหนังดูในห้อง home theater เราคุมแสงสว่างได้ จัดไปแล้วครับตัวของ a1 เพราะถึงแม้เขาจะรองรับแค่ โฟร์ เค ทับร้อยเอ้ย โฟร์ เค ทับหกสิบ แต่ปัจจุบันสตรีมมิ่งทั้งหลายนะครับที่ให้บริการกันอยู่นี่สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค ทับสามสิบ แค่นั้นนะครับ แม้แต่ Netflix นะครับ ก็มีคนพยายามเรียกร้องให้ Netflix อัพขึ้นมาให้มันมากกว่าตัวของ สามสิบ นะครับ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ อยู่ที่ สี่ เค ทับสามสิบ กันอยู่นะครับ ไม่รู้เจ้าไหนจะขึ้นมาที่ สี่ เค ทับหกสิบ ก่อนนะครับ แค่ขึ้นจาก สามสิบ มา หกสิบ นี่ก็ยังต้องรอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นและ ความคมชัดของภาพตัวนี้แม้จะเป็นแค่ สามสิบ ผมว่ามันก็โอ้กริบเลยนะครับ ยิ่งถ้าใครดู Apple tv นะครับ ผมรู้สึกเลยครับตอนนี้ว่า Apple tv ภาพนี่แบบสุดๆ จริงๆนะครับ ใครใครไม่เป็นสมาชิกก็คงไม่รู้ แต่ถ้าใครเป็นสมาชิก Apple tv Plus ดูสตรีมมิ่งยิ่งตอนนี้ซีซีซั่นสองมาแล้วนี่ครับ โอ้โหท่านผู้ชมภาพนี่ ผมนั่งใกล้ๆ โอ้โห ภาพมันจะสวยไปไหนนะครับ นี่ขนาดผมตัวของ แอล อี ดี เองนะครับ แล้วก็จะเป็น OLED มันจะขนาดไหนนะครับ ครับ ก็เนี่ยครับฟันธงง่ายๆกันกันแล้วกันนะครับ คือถ้าท่านเล่นเกมด้วย ไปตัวของ QN90 นะครับ แต่ถ้าท่านดูหนังอย่างเดียวอยู่ที่ a1 ได้นะครับ อยู่ที่ a1 ได้ แต่ถ้าท่านเป็นลูกผสมนะครับ แต่ถ้าท่านเป็นลูกผสมก็ลองไปคิดดูเองแล้วกันนะครับว่า ท่านจะ เล่นตัวของคอนโซลเกม ที่มาเป็นเป็นรุ่นใหม่ไหมถ้าเป็นรุ่นใหม่ท่านก็ต้องการตัวของ tv ที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับก็ซัมซุงไปแต่ถ้าเป็นคอนโซลเกมรุ่นเก่านะครับท่านไม่ได้ต้องการจะซื้อรุ่นใหม่แต่ถ้าเล่นเกมแค่ สี่ เค ทับหกสิบ อะไรประมาณนี้ตัว a1 ก็รองรับได้นะครับแล้วเรื่องของวิดีโอเกมของเขาก็คะแนนก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แปดจุดแปด กับ แปดจุดเจ็ด นะครับครับและนี่ก็คือข้อมูลดีๆจากผม pek นครนะครับรักชอบที่จะติดตามกันอย่าลืมกด Subscribe กันไว้ช่องนี้ pek นคร พี เค นอหนูกควายรอเรือนะครับรวมถึงฝากเพจด้วยนะครับมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับตัวของเพจนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ